สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับไทยลาว Channel อีกแล้ว อันมื้อนี้ตำบักหุ่งตำสามเกลอ คือว่าตำสามเกลอ อันเเม่ผึ้ง อันมีบักแตงมีบักหุ่งแล้วก็มีบักถั่วอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ตำรวมกันไปเลยจ้ะมาสิน้องอบอุ้ม มาทางนี้สิคะ มาสวัสดีค่ะทางนี้สิคะ
อ้าวไม่เอาออก
หืม
ไม่เห็นอ้าวไม่เห็นเลยเบบี
อุ้ยเห็นเบบี อันลูกสาวอยู่ข้างหลัง อันไข่ตั้งแต่มื้อนั้นจะไข่ลูก กินไป อันกินไปสี่ฟองเนาะมื้อนั้นเนาะ อันมัน10หน่วยมันก็กินบ่เบิดน่ะนะ เเม่ผึ้งก็เลยอัน แช่ช่องฟรีซไว้ ไปเก็บน้ำแข็งเลย
เดี๋ยวแม่ถ่าย
เย็นจ่อยๆโอ้ย
พ่อกินข้าวก่อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดินไป
มันเย็นนะพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อเดินมา ไปปิดทีวีก่อน
มันเป็นน้ำแข็ง โอ้ยเนาะ ไข่ลูกมันเป็นน้ำแข็ง เจ๊จะได้สิได้กินหรอบัดนี้ เย็นแขวจ่อยๆแล้วมื้อนี้ อันมืดฟ้ามืดฝนมา นั่งอยู่หน้าบ้าน ลูกสาวบ่เข้ากล้องนำ โอ้ยจังได๋สิกินได้แล้วบัดนี้ เบิ่งเอามันเป็นน้ำแข็ง
อย่าเสียงดังเลย
โอ้ย จังได๋สิกินได้ ไข่เป็นน้ำแข็ง ลูกนี้นักหน่วงเลยอ่ะแข็งคักเลย อันใส่ซองฟิตไว้ยันมันเสียนะถ้าแบบว่า ใส่ซองปกติอะยันมันเสียก็เลยอันแช่ฟิตไว้ แข็งปุ๊บ ไข่ลูกเป็ดเกล็ดน้ำแข็ง
นี้ยังดูไป
มา ลงมือกันเลยใส่มือยุบเลยจ้ะ
เฮ้ยให้ถึงชาติไทยสิ ว่า
บอกว่ามือนี่พริก10เม็ด อันหน่วยนี่จักมันเป็นแบบไหน มันมีตัวอ่อนด้วยอ่ะไม่ได้ไข่แข็ง แล้วก็ไข่แดงๆ เป็นเกล็ดน้ำแข็ง
นี่ เดี๋ยวพี่อ่านให้ นี่
ไข่ลูกเป็ดเกล็ดน้ำแข็ง
เอาเล่นดีๆด้วย
จีจี ชุกวันนั้นตายดุ่ม
อืม
เอาพ่อเอาไปพี่ กับปตีอบอุ้มเอาบ้าค่ะพ่อเอาไปพี่กระโดด
ฝนอันตก ยอดบักกะทินขึ้นดีดี
เบบี้หยุด ทางนี้
อืม อืม
อ้าวของคุณพ่อลมพัง
อืม
เย้ อันนี้ของหมุนอันนี้ของหมุนห้องนอน เฮ้ยจะไปห้องน้ำอะไรเนี่ยนี่มันจะน่าวันนี้เป็นที่ข้างนอกสวนที่เป็นหน้าต่าง จะออกไปหน้าต่างยังไง
อืม
โอ้ยทำไมที่ ห้องน้ำเวลาไม่ค่อยทำเฮ้ยน้ำที่สวนหมดเลย ว่ากันอันนี้สวัสดีค่ะคุณพ่อวันนี้หนูจะเข้าบ้านอันนี้หนูหมุนตัวหนูเป็นเจ้าหญิง คุณพ่อค่ะหนูจะอาบน้ำคุณพ่อหนูอยากอาบน้ำค่ะคุณพ่อ คุณพ่อค่ะหนูอยากอาบน้ำ คุณพ่อ คุณพ่อหนูไม่ได้อาบน้ำแต่ตัวหนูเหม็นขนาดนี้
ส้มตำก็ได้อารมณ์ดี จักสิบักแตงจักสิบักอันบักถั่ว
คุณพ่อหนูจะอาบน้ำ
จักสิบักพุง
คุณพ่อค่ะนี่หนูอาบน้ำแต่อาบน้ำแต่แล้วยัง
อืม
อันนี้คนนี้อาบน้ำแต่ได้ยัง
เสร็จแล้วยังครับ
หนูยังไม่เสร็จเลย
รสชาติใช้ได้
ไม่เสร็จก็อาบต่อ
แต่แล้ว
อืม แซ่บอ่ะ
คุณพ่อหนูจะเป็นตู้เสื้อผ้าหนูจะเอาหนูจะเปลี่ยนก็
เดี๋ยว
มันแข็งอ่ะจ้ะ
แต่แล้วคุณพ่อ
เสร็จ
อืม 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 มันแข็ง อืม
ดังที่ ดังก็มันลงวัดมา กระลบตะเตะกระลบตะเตะ โอ้
เย็นแขว อืม อืม
คุณแม่นะคะเจอเราไปในห้องนอนแต่ละค่ะที่ไปนอนห้องนอน ห้องนอนต้องมาจะทายาค่ะ
พริก10 เม็ด อืม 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 อะไรวะเนี่ย มันแข็งไปมันเย็นแขว อืม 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 เย็น อืม
พ่อกำลังดูข่าวอยู่ลูกข่าวสำคัญนะลูก ดูนะว่ามีข่าวสำคัญเราต้องไปปิดทีวีคุณพ่อจะดูเรื่องอะไร จะเปิดให้คุณพ่อ
ไม่ หนูไม่
แล้ว
อืม
สวัสดีค่ะ
ก็มาจะมันสวัสดี
ดันดันดัน
ไม่มา
ไปไหนแล้ว
ไปเลยลูกไป อย่าเอาไอ้นั่นนี่ใส่ปากแต่ลูกมันไม่ดีเดี๋ยวใส่ปาก ของเล่นไม่ใส่ปากเดี๋ยวหนอนไม่เข้าปาก
แต่ว่าเอาไปปิดกับรถเป็ด ไม่เอา เอาว่าเอาตัวเย็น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 มันทำแบบนี้ได้แล้ว